ชมล่าสุดนะคะมีความเคลื่อนไหวของทางด้าน US Ban Communist Party Member from Immigration หรือว่าหน่วยงานที่เขาเรียกว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและสัญชาติของสหรัฐอเมริกา มีคำประกาศล่าสุดนะคะออกมาประกาศห้ามสมาชิกหรือว่าอดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์หรือพรรคการเมืองใดๆที่มีลักษณะเป็นเผด็จการอำนาจนิยมเดินทางเข้ามาอาศัยระยะยาวในสหรัฐอเมริกานี่เป็นประกาศล่าสุดที่ออกมาจากหน่วยงานนี้ USCIS นะคะซึ่งประกาศนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุดกฎหมายที่ผ่านโดยสภาคองเกรสหลักๆเลยออกแบบนี้มาทำไมก็คือเพื่อป้องกันภัยคุกคามต่อความมั่นคงเขาบอกแบบนั้นนะป้องกันภัยคุกคามต่อความมั่นคงที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็ระบุว่าจะช่วยปกป้องรัฐธรรมนูญและกฎหมายของสหรัฐอเมริกาซึ่งความเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะก็เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างความสัมพันธ์ของสหรัฐกับจีนก่อนหน้านี้เองโดนัลด์ทรัมป์ก็ทำทุกวิถีทางเลยที่จะปิดกั้นแอปพลิเคชันสัญชาติจีนทั้ง TikTok ทั้ง WeChat ฝ่ายจีนเองก็ออกมาประณามสหรัฐอเมริกาว่าเป็นชาติที่หยาบคายป่าเถื่อนพยายามที่จะโจมตีจีนในเรื่องต่างๆในที่สุดแล้วล่าสุดความเคลื่อนไหวก็คือออกมาตรการนี้ประกาศห้ามสมาชิกหรืออดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เข้ามาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาในระยะยาวออกมาเป็นประกาศชัดเจนแล้วนะคะ